เอาละครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ สินค้าลดราคาของทางร้านข้ามขอบนะครับ ตัวนี้คืออะไรคุณไม้ แกะหน่อย 50 บาท อ๋อ เป็นมีดพก มีไขควง มีอะไรนะ 50 บาทนะ ตามนี้เปิดวายได้ โอเค ตามที่เห็นคือ 50 บาท ไซส์เล็กพกพาง่ายนะครับ มีซองผ้าให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้มีซองผ้าให้เรียบร้อย คล้องกับเข็มขัดได้ แล้วก็ตัวนี้จิกเหลือตัวเดียว ใช่ไหมจิกเหลือตัวเดียว 3.5 กรัมสีเขียวท้องส้มนะฮะ แล้วก็มีเหยื่อตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร mini monster นะฮะ ตามนี้ อันนี้คืออย่างไม้ เหยื่ออะไรอ่ะ หางปัดเหรอ เหยื่อหางปัด ควงเลย อะไรนะครับ กล่องมันแตก นี่ครับ 120 บาทนะฮะ ตามมาด้วยนี่เลย ใครจะเอาตัวไหน capture ไว้นะครับ 40 บาท อันนี้เขียดเขียวนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ไว้นะ ถ้าเอาก็ capture ติดไว้เลยนะฮะ นี่นะครับ ติดไว้ ติดไว้ นี่นะ เขียดเขียว 40 บาท ขนาดกี่เซนไม่รู้ capture แล้วสอบถามกันอีกที เหลือแค่นี้นะฮะ เหลือแค่นี้นะฮะ บอกไว้ก่อนนะ ตามนี้นะ คลิปนี้ลงของอาจจะไปก่อนก็ได้นะฮะ นี่นะ ตามนี้ ตามนี้ เหลือแค่นี้ ผมถ่ายให้ดูเหลือแค่นี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหางฟู่ หางฟู่เอาไปแต่งเอาไปอะไรเนี่ย อ๋อ นี่วิธีการใส่นะฮะ ตัวละ 30 บาทนะฮะ เอาไปแต่ง เอาไปใส่ฟู่ได้นะฮะ 30 บาทเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้นะ มีอันนี้อันเล็กอันใหญ่นะครับ ตามนี้เป็นกองกองนี่เลย ตัวนี้เป็นกบยางหน้าเป็ด เราขอไปเร็วๆนะฮะ ตอนนี้ขอไปเร็วๆก่อนนะฮะ อันนี้ของซีเล็กนะฮะ นี่นะฮะ ฟู่เยอะดี ตามนี้ตามนี้ อยู่ข้างถนนนะ เสียงจะดังนิดนึงนะฮะ อยากได้ตัวไหนก็ capture หน้าจอนะครับ เหลือ 40 บาทเท่านั้นนะฮะ ลดราคานะฮะ อยากจดเขาเรียกอะไร จัดโปรโมชั่น อ่ะ มาถึงตะกร้านี้ ตัวนี้จะออกไปเป็นทางโยนะฮะ โยแบบทรงนี้ ทรงยาวๆเลย กล่องมีอยู่ 3 ตัวนะฮะ เป็นโยนะฮะ ไว้หมึกนะฮะ มีแค่นี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก กบทราย กบทราย กบสับนะฮะ นี่ ตามนี้ นี่แล้วมาดู หนอนยางสีนี้ครับ สีม่วงครับ 40 บาทนะครับ capture ไว้เลยนะครับ capture ไว้เลยนะฮะ สีม่วงนะครับ เป็นหาง2เส้นนะฮะ ซองละ 40 บาทของโปรฮันเตอร์นะฮะ เนื้อยางดีนะครับ นี่นะครับ สีม่วงนะครับ นี่ ตีนเตะฮะ ตัวเล็กครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 4 เซน ไซส์ 2 ครับ อันนี้เขาบอกไซส์ 2 นะฮะ ตัวนี้เหมือนกัน นี่ถึงเอามาโละนี่ไง แต่ยังไม่ได้แกะใช้งานนะฮะ เขาบอกว่าไซส์ 2 สีม่วงนี่ไซส์อะไร เดี๋ยวดูให้ นี่ก็ไซส์ 2 นะฮะ ตามนี้ ของก็เหลือแค่นี้ครับ แล้วก็ตัวเบ็ดก้านยาว ก้านยาวตัวนี้มันเป็นไซส์ 15 นะฮะ 1 ซองมีอยู่ 12 ตัวนะครับ เอาละ คลิปนี้สั้นๆ สนใจก็ สั่งกันเข้ามาได้นะครับ เหลือไม่เยอะ เหลือแค่นี้นะ เหลือแค่นี้ครับ หน้าร้านมีแค่ 4 ตะกร้าตรงนี้ที่เอามาโละสินค้ากันนะ สนใจก็ทักมาได้ ตัวนี้เหลือแค่ตัวเดียว แล้วสุดท้าย แป๊บหนึ่ง เข้าร้านก่อน สุดท้ายเข้าร้านแล้ว ใครที่สนใจ จะเอา เหยื่อมา cast อินทรีนะ พี่แอมช่วยหน่อย อันนี้อีกตัวหนึ่ง ใครจะมา cast อินทรีนะฮะ นี่เลย ตัวละ200 200 ค่าส่ง 50 บอกเลยเหลือสีเดียวนะฮะ สีเดียวใครเอาไป cast อินทรีตัวนี้ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอดูก่อน ความยาว 12 เซนนะฮะ น้ำหนักนี่ไม่ระบุด้วยสิ ไม่ระบุด้วยสิ ตัวละ 200 บาท ตัวละ 200 บาท คุณไม้ไปไหนไม้ อันนี้หนักประมาณกี่กรัมนะ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน กี่กรัมนะ มันเป็นความยาว10เอาให้ไม้ดูก่อน ความยาว120เซนน่ะ แต่น้ำหนักมันอยู่ตรงไหนตัวเบ็ดมันเป็น VMC นะครับตัวเบ็ด VMC นะ อ๋อ น้ำหนักอยู่นี่ 57 กรัมนะฮะตัวละ200 บาทนะลดราคาไปเลยจากราคา300นะ จากราคา300นะลดเลยครับเหลือแค่นี้นะเหลือกี่ตัว5ตัวสุดท้าย นะครับ5ตัวสุดท้ายละใครเอาไปจิกเอาไป cast อินทรีนะครับ ก็ต้องเอาบอกว่าเอาไป cast อินทรีเท่านั้นนะฮะ หรือว่าไปตีเหยื่อปลอม ไปหาเก๋ากุศลาสละอินทรีได้หมดนะฮะตัวละ200 บาทเท่านั้นนะมีเหลือแค่นี้นะ ที่อื่นขายเท่าไหร่เราไม่รู้แต่เราขายแค่200 บาทนะฮะไปกันก่อนครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาครับ